สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมกันมาตลอดทุกๆคลิปขอบคุณไปถึง เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะตอนนี้สปป.ลาวตามมาเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกาแล้วค่ะก่อนที่เราจะมาตามคลิปกันต่อนะเรื่องอะไรนั้นช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะตอนนี้เรามีครบสิบสองช่องแล้วนะคะติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะแล้วเรามาตามกันต่อเรื่องราวต่อไปนี้ เรื่องก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะคะคือว่าปกติแล้วถ้าไม่ติดสถานการณ์โควิดระบาดนี่นะคะวันนี้คือวันที่ลุงพลจะต้องมาขึ้นศาลอาญานะคะ ในกรณีที่ลุงพลฟ้อง คุณอัจฉริยะเป็นจำเลยข้อหา นำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งศาลได้ประทับรับฟ้องเรียบร้อยแล้ว เราก็รู้สึกผิดหวังมากเลยค่ะพี่น้องผิดหวังเหมือนเราไหมคะเราอยากให้คุณอัจฉริยะรองมาเป็นจำเลยของลุงพลนะคะคราวนี้เป็นจำเลยของลุงพลเป็นครั้งแรกเลยนะคะฟ้องตรงแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยคุณอัจฉริยะอัจฉริยะหรืออ่านใหม่ว่า อัจฉริยะโอ้อะไรก็แล้วแต่ค่ะคือคุณนั่นแหละ จะต้องมาแก้ข้อกล่าวหาหรือ หากไม่แก้ก็ประนีประนอมยอมความกันอาจจะมีการขอโทษผ่านสื่อหรืออะไรก็แล้วแต่พวกเราจะคอยหัวเราะค่ะ นะคะว่าสิ่งที่คุณทำนั้นเชื่อถือไม่ได้นะคะในกรณีนี้นะคะในกรณีอื่นไม่เกี่ยวอย่าฟ้องหนูนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดเนี่ยนะคะคงจะจำได้ดีว่าคุณอัจฉริยะจะ กล่าวข้อความทุกอย่างที่ออกมาเหมือนว่าจะเกิดขึ้นจริงเป็นจริงเป็นจังทุกครั้งแล้วหลายคนก็ตามแห่ตามเชียร์นะคะว่าเอาละมาแล้วเอาละโดนแน่หนุมานลงกามาแล้วค่ะ ไม่รู้อะไรแต่ว่าไม่เคยมีหลักฐานและไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นจริงแม้ว่าเมื่อล่าสุดเมื่อสองสามวันนี้ก็แล้วแต่นะคะที่บอกว่าพายุโหมกระหน่ำจะลงกกกอกอะไรประมาณนี้ก็ไร้ซึ่ง ความจริงไร้ซึ่งสาระเอาเป็นว่ามาเรียกกระแสซะมากกว่านะคะเราก็จะคอยชมนะคะว่าเมื่อไหร่ที่หนุมานพาลีสุครีพมาเมื่อไหร่เราก็คงต้องเห็นกันละค่ะแต่ณวันนี้ไม่เห็นแล้วค่ะแล้วก็ถ้าหากอะไรที่มันเป็นอย่างที่คุณว่าคนที่คุณว่าคนคนนั้นน่ะคุณดาราเนี่ยคุณไม่เอ่ยชื่อใช่ค่ะคุณไม่กล้าเอ่ยชื่อแน่นอนเดี๋ยวคุณจะโดนฟ้องอีกนะคะข้อหาเดิมค่ะคุณก็เลยใช้ว่าดาราคนเดิมนั่นแหละนะคะดาราคนเดิมแล้วคุณก็ว่าเขาโดยที่ไม่มีเหตุผล รับรองสักอย่างเดียว เราก็จะคอยชมต่อไปนะคะ ว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นจะเกิดขึ้นไหมค่ะ รอแล้วรออีกนะคะ ยังรอกันต่อไป ท่านผู้ชมก็รอมาด้วยกันด้วยนะคะ แต่อยากจะบอกว่าหลายคนนะคะ หลายคนที่เฝ้าคอย เฝ้าคอยจะกระหน่ำลุงพลนะคะ ก็ไม่ได้ให้ความหวังอะไรคุณนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณคิดสำนึก ตรึกตรองดีๆว่าคุณจะเห็นสัญญาณว่าบางช่อง เริ่มไม่ให้ข่าวแล้วนักข่าวเริ่มหนีนะคะ เห็บเหาเริ่มกระโดดหนี ถ้ารู้ว่าหมาตัวนั้นกำลังจะตายค่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดูกันต่อไปนะคะ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันต่อไปด้วยนะคะ แล้วเราจะมาหาอะไรสนุกๆมาคุยกันอีกค่ะสำหรับวันนี้เราจะลากันด้วยเพลงเดิมๆของเชฟยันสายันวันสมพรค่ะ คือกิ้งกือถือดีค่ะ
ใครขวางทางมึงโดน ใครท้าชนมึงตาย ลูกเด็กเล็กแดงกำแหงกูเอาวอดวาย ใครทำกูอายมึงตายไม่เว้นอินพรหม เพราะกูเรื่องชื่อเป็นกิ้งกือถือดี จึงมีแต่หมาเชยชม เที่ยวเอาหัวมุดโคลนตม โชว์ความโสมม เส้นผมกูจึงไม่ มี